การที่เราจะเป็นสังกุงสูงสุดได้ เชฟป้อม ให้โจทย์ของเรามาว่า อาหารถูกหลักอนามัย สดสะอาด อร่อย ปลอดภัยไร้สารพิษ
Hi!
Who are you?
I am orange.
Who are you?
I am pineapple.
Wow!
I am orange. I am rich in vitamin C. I will help you to prevent flu.
Wow! And how about you?
I am pineapple. I am rich in fiber, and I will help you to digest the food.
Wow! Hi, everyone!
Hi! My name is Teacher Omar.
My name is Teacher Bill.
And my name is Teacher Boyce. Okay, so we have here different kinds of fruits and vegetables. But first, let's know the fruits. Now, this one is what we call pineapple. Say pineapple. Next, oh, this is a watermelon. This is a watermelon. And this one is what we call orange.
Here are the vegetables. First, eggplant. And second is carrots.
ค่ะ แล้วเราจะมาดูกันว่า วันนี้เราจะได้รับข้อดีและคุณประโยชน์อะไรจากผักและผลไม้กันบ้างนะคะ
One. Fruits and vegetables have lots of minerals and vitamins, such as vitamin C, vitamin A, potassium, calcium, and many more.
Two, vegetables and fruits have fiber. Fiber, it can help to digest our food and it can help to clean our stomach.
เห็นไหมล่ะคะว่าผักและผลไม้มีประโยชน์มากมายทำให้ร่างกายแข็งแรง Don't forget to eat fruits and vegetables.
Don't forget to eat fruits and vegetables.
Bye bye.
Bye-bye!
เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ
เรามาปิกนิกกัน
อุ๊ย ขอนั่งด้วยนะ
เอ้า มาเลยมาเลยนั่งเลยนั่งเลยโอ้โห
โอ้โห ขออนุญาตนั่งนะคะ
ค่ะ วันนี้มีอาหารเยอะแยะเลยทานด้วยกันค่ะ
โอ้
มีอะไรบ้างคะวันนี้
อ้าววันนี้นะคะเรามีนี่สลัดโลน่ากินไหมนี่นะคะมีผักนะคะ
โอ้ น่าทานค่ะ
แล้วก็มีนี่ค่ะข้าวผัด
ว้า
อ่าแล้วก็นี่ค่ะพอเราซื้อเปิดดูหน่อย
ว
โจ๊กค่ะโจ๊ก
นี่
โอ้โ
อ่า
โจ๊กนั่นเองนะคะ
ห
นอกจากนั้นยังมีน้ำชาด้วยนะคะ
ถ้าไม่ดื่มชานี่เลย นม
โอ้โห มีช้อยให้เลือกด้วยอ่ะ
มีนม และนี่ค่ะ ขนมปัง
ว้าว
อ่า น่ากินใช่ไหมล่ะ
วันนี้มีแต่อาหารที่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้กันนะคะ ทำไมไม่เหมือนบิวซังกุงเลยอะคะ
อ้าวก็เราสองคนนะคะก็คือจอยเหล่าซือแล้วก็
พ่อเหล่าชื่อค่ะ
ซึ่งคำว่าเหล่าซือนะคะ
อ้าว
ก็แปลว่าคุณครูนั่นเองนะคะ เป็นภาษาจีนค่ะ
อ๋อ เป็นคุณครูจีนก็ต้องพูดภาษาจีนได้ใช่ไหมคะ
พูดได้ค่ะ
แน่นอนค่ะ
งั้นวันนี้ไหนๆก็มาแล้ว เหล่าซือช่วยสอนภาษาจีนคำศัพท์เล็กๆน้อยๆได้ไหม
ได้
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ มาดูเมนูแรกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สลัดโลนะคะภาษาจีนเรียกว่าซาลาเจียน
โอ้โห
ซาลาเจียน
อ่ะลองพูดดูสิคะ
ซาลาเจียน
ถูกต้องค่ะซาลาเจียนนะคะ
โอ้
ก็คือสลัดโลนั่นเองนะ
สลัดโลค่ะ
โหน่ากินมาก
คะ อ่ามาดูเมนูต่อไปกันเลยนะคะ นี่ก็คือข้าวผัดนั่นเองค่ะเราซื้อ
อืม ข้าว
หา
ข้าวผัดภาษาจีนว่าไงคะ
เฉาฟ่าน
ฉาวฟ่านโอ้
ชาวฟ่าน
ค่ะเฉาฟ่านคือข้าวผัด
โห ข้าวผัด
อ่าเก่งมากๆเลยค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะ
ใช่
อะไรเนี่ย
เปิดออกมาดูซิว่าคืออะไร
ขอดูขอดูน
นะคะ
อ่าช่วยกันค่ะ
ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อ่า
นี่อ่าเมนูนี้ก็คือโจ๊กนะคะ
อื ม
ภาษาจีนนะคะ โจ๊กก็คือโจ
โจ
โจ
ง่ายไหมคะ
ใช่โ
โอ้
คล้ายๆกับภาษาไทยเลยนะคะ
จ
เออ
นะคะง่ายมาก
โจก็คือโจ๊กนั่นเองนะ
ว้
ใช่
คะเป็น
าว
แล้วค่ะ
อาหารเช้านะคะ
และนี่ค่ะ อันนี้คือขนมปังใช่ไหมคะ อาจจะเป็นอาหารเช้าของใครหลายๆคนนะคะ ขนมปังในภาษาจีนก็คือเมี่ยนเปา
เมี่ยนเปา
เมี่ยนเปา ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะเมี่ยนเปาคือขนมปัง
ขนมปัง
อ่านะคะถ้ากินขนมปังแล้วต้องทำไมคะดื่ม
นม
ดื่มนมภาษาจีนนมว่าไงคะ
<laughs>
หนิวหน่าย
หนิวหน่ายก็คือ
เหนียวหน่าย
ใช่ค่ะ
นมวัวนั่นเองเห็นไหมคะมีวัวอยู่ด้วยนะคะหนิวหน่ายนะคะอ่าถ้าใครไม่ชอบดื่มนมนะคะเราก็มีนี่ค่ะ
ว้า วอ๋อ
นะคะเป็นน้ำชาน้ำชานะคะภาษาจีนก็คือฉา
ขา
ฉาก็คือน้ำชาคนจีนนะคะชอบดื่มน้ำชาเพราะว่าดีต่อสุขภาพนั่นเองนะคะทำให้ชุ่มคอนะคะอ่า
อืม ใช่
เป็นไงคะวันนี้อาหารเราเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณเหล่าซือมากๆเลยนะคะที่วันนี้ได้สอนคำศัพท์เล็กๆน้อยๆไม่เคยเรียนมาก่อนเลยนะ
เป็นไงคะไมกี้
อ๋อ
รอไม่ไหวแล้วค่ะขอขอกินเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนที่เราจะรับประทานอาหารนะคะเราจะต้อง กินร้อนช้อนกลางหมั่นล้างมือค่ะ หรือในภาษาจีนพูดว่าย่องทางฉือชื่อโย่
ย่องทางฉือชื่อเย่อชินชีชา
ชินฉีชา
อืมงั้นขอชิมเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เชิญเลย
อืม
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ
นอกจากอาหารนะคะจะอร่อยแล้วนะคะยังต้องเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ก็คืออาหารที่สดใหม่แล้วก็ปรุงสุกค่ะ
อืม ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเหล่าซื้อทั้งสองคนมากๆเลยนะคะหมดเวลาลงแล้วไปเราไปเก็บผักกันไปทำอาหารด้วยกัน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย